กับข้าวก็มีแค่นี้ล่ะ เธอคงกินได้อยู่เนาะ
กินได้ กินกับคนที่รัก กินอะไรก็ได้หมดแหละ
โอ๊ยจะว่าอย่างอายน้องมันแน่ มามากินข้าว เธอสิตามเขามาเฮ็ดหยัง เธอสิตามเขามาเฮ็ดหยังสิไปเก็บผักมาเฮ็ดแนวกิน คือว่าไปนั่งรอแดดมันร้อนเด
ไม่เป็นไร เราอยากมาช่วยเธอ
เออกายบ่คิดอยากสิกลับไปกรุงเทพนั่นติอยู่นี่มันบ่ได้สุขสบายคืออยู่พุ่นเด
ใครบอกล่ะ เราอยู่นี่เราก็สุขสบายดีนี่ แล้วก็มีความสุขที่อยู่กับเธอด้วย นี่ปอ เราไปเจอดอกไม้มา เราว่ามันสวยเหมาะกับเธอดีนะ
บ้าตีดอกบัวเขาเอาไว้ไปไหว้พระ
อ้าวเหรอ เราไม่รู้อ่ะ เห็นมันสวยดี มีใจให้เราบ้างหรือยัง เปิดใจมานานแล้วนะ
บ้าจะทำยังดอก ไปไปเฝ้าไปได้แล้ว
ตอบแล้วคำเดียวเองนะครับนะ
บอคิดเอาเองไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวสิปอ เธอชอบเราแล้วใช่ไหม ไม่ตอบถือว่าใช่นะ
พี่กาย พี่กายคะ พี่กายมาทำอะไรที่นี่คะ
ไอ้มาได้ไง
ก็มาตามพี่กายกลับกรุงเทพไงคะ กลับกรุงเทพกับไอ้นะ แล้วนี่ใครอะคะ ชาวนาแถวนี้เหรอ แล้วทำไมพี่กายต้องมาทำอะไรอยู่ทุ่งนาแถวนี้ด้วย ร้อนก็ร้อน สกปรกก็สกปรก
นี่พยากาย
นี่ไอ
ฉันเป็นคู่หมั้นของพี่กาย แล้วเธอเป็นใคร
ฮะ คู่มัน
ไอพูดแบบนี้ได้ยังไง เราไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย
ไอพูดผิดตรงไหนกาย ก็ไอเป็นคู่หมั้นของลูกจริงๆนี่
แม่มาได้ไงอะ
ก็มาตามลูกกลับบ้านไง แม่ให้มาดูที่แป๊บเดียว แต่ลูกกลับมาอยู่กับผู้หญิงแบบนี้เนี่ยนะ ลูกทำแบบนี้ได้ไง
ผมไม่กลับยังไงผมก็ไม่กลับผมรักปอผมจะอยู่ที่นี่กับปอ
ทำไมพี่กายพูดแบบนี้น้ำมันนอกนี่มีอะไรดี
ไม่ได้ แม่ไม่ยอม ลูกต้องมั่นกับไอเท่านั้น แม่ไม่ยอมให้ลูกไปคว้าผู้หญิงบ้านนอกไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาแต่งงานด้วยหรอกนะ เขาไม่มีอะไรเทียบลูกของแม่ได้เลยสักอย่าง กลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้กาย
ไม่ผมไม่ได้รักไอ้ผมจะอยู่กับปอ
แม่บอกให้มากับแม่ มากับแม่เดี๋ยวนี้
เขามีคนฮักอยู่แล้ว เป็นหยังเขาต้องมาหลอกพี่นำอะแพท
พี่กายก็เว้าอยู่เดะพี่ปอ ว่าบ่ได้ฮักผู้หญิงคนนั้น
ถึงเขาสิบ่ได้ฮัก จั่งใดเขาก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี แม่เขาคงบ่ยอมให้เขามาคบกับคนบ้านนอกแบบพี่ดอก
นี่แสดงว่าพี่ปอมักพี่กายแล้วติ ค่อยมานั่งเสียใจแบบนี้
เธอใช่ไหมที่ชื่อปอ
เออ จ้า คุณแม่มีหยังบ่จ้า
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ เรามันคนละชั้นกัน ฉันเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ลูกชายฉันไม่ยอมกลับกรุงเทพอ่ะ เพราะเขารักเธอ ซึ่งเธอก็รู้ตัวดีอยู่แล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่ยอมให้กายคบกับเธอแน่นอน กายน่ะเขามีผู้หญิงที่คู่ควรกับเขาอยู่แล้ว ส่วนคนแบบเธอไม่มีอะไรเหมาะสมกับลูกชายฉันสักนิดเดียว ไม่ว่าจะเป็นฐานะ การศึกษา หรือว่าชาติตระกูล ถ้าเธอรักกายจริงอ่ะ เธอต้องปล่อยให้กายไปมีอนาคตที่ดี กับคนที่ดีที่เพียบพร้อมทุกอย่างเหมือนไอซ์
จ้า แล้วคุณสิให้หนูเฮ็ดหยังจ้า
ทำยังไงก็ได้ให้กายยอมกลับกรุงเทพกับฉัน ถ้าเธอหวังดีกับกายอ่ะ หวังว่าเธอจะทำตามที่ฉันบอกนะ
เจียมตัวไว้บ้างก็ดีนะ ผู้หญิงแบบเธอไม่สมควรมารักพี่กายเลยสักนิด
ปอเธอฟังเราก่อนนะ
เธอมาหยังกลับไปโลด
ปอเดี๋ยวปอ เดี๋ยวก่อนปอ
เธอสิมาเฮ็ดหยังกลับไปหาคู่หมั้นเธอผัว
ปอฟังเราก่อนนะเราไม่ได้รักไอซ์เราก็ไม่เคยรักด้วยเรารักแค่เธอคนเดียว
กายน่ะเขามีผู้หญิงที่คู่ควรกับเขาอยู่แล้ว ส่วนคนแบบเธอไม่มีอะไรเหมาะสมกับลูกชายฉันสักนิดเดียว
ปล่อย เธอสิฮักบ่ฮักไผมันก็บ่เป็นเรื่องของเฮาเธอบ่ต้องมายุ่งกับเฮาอีกกลับเมืองกรุงของเธอไปโลด
ทำไมอ่ะปอก่อนที่แม่เราจะมาเธอยังดีกับเราอยู่เลยแต่ทำไมตอนนี้เธอถึงไล่เราไปแบบนี้เธอโกรธเราเรื่องไอซ์ใช่ไหมเราไม่ได้คิดอะไรกับไอซ์จริงๆนะ
เฮาสิโกรธเธอเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้เป็นหยังกันแล้วเฮาก็บ่ได้คิดหยังกับเธอสักหน่อยเฮาแค่รำคาญไม่อยากให้แม่เธอกับผู้สาวเธอมายุ่งกับเฮาฟ้าวกลับไปโลดหนีไปไกลๆจากชีวิตเฮา
ไม่อ่ะปอเราไม่เชื่อเธอแค่บอกว่ารักเราเหมือนกันแล้วเราจะหาทางเอง
ถ้าเธอรักกายจริงอะเธอต้องปล่อยให้กายไปมีอนาคตที่ดีกับคนที่ดีที่เพียบพร้อมทุกอย่างเหมือนไอซ์
เจียมตัวไว้บ้างก็ดีนะ ผู้หญิงแบบเธอไม่สมควรมารักพี่กายเลยสักนิด
บ่เฮาบ่ได้ฮักเธอ
นี่มันอะไรกันอ่ะปอผู้ชายคนนี้เป็นใคร
นี่ไอ้บิวแฟนเฮา
ไม่จริงอ่ะปอเธอจะมีแฟนได้ไงเราไม่เชื่อ
ผมเป็นแฟนปออีหลีครับ เราคบกันมาโดนแล้ว
ที่เฮาบ่อยากให้เธอมายุ่งกับเฮาก็เพราะว่าเฮามีแฟนแล้วเฮาฮักแฟนเฮา
เราไม่เชื่อ เธอโกรธเราเรื่องไอซ์ใช่ไหมเธอถึงประชดเราแบบนี้ เธอก็รักเราเหมือนกันใช่ไหมปอ
เฮาเคยบอกตอนใดว่าเฮาฮักเธอเฮาบอกไป มีแต่เธอที่คิดไปเอง เฮาบ่เคยฮักเธอเลยเธอกลับเมืองกรุงไปกับผู้สาวเธอโลดเฮารำคาญ
แต่เรารักเธอนะปอเรารักเธอ
ถ้าเธอฮักเขาอีหลีเฮาขออีหยังอย่างหนึ่งได้บ่
ได้สิปอเรายอมทุกอย่าง
ซอยออกไปไกลๆจากชีวิตเฮา เฮาไม่อยากเห็นหน้าเธออีก
กลับบ้านกันเถอะพี่กาย กลับกรุงเทพกับไอนะ ที่นี่ไม่มีอะไรดีให้พี่มาอยู่หรอก
ได้ถ้าเธอต้องการแบบนั้นเราทำให้ก็ได้เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพ
ไอ้บิวไอ้บิวน้องมีเรื่องอยากให้ซอย
มีหยังล่ะปอ
คือว่าอ้ายซอยแกล้งเป็นแฟนปอได้บ่
ฮะเป็นหยังต้องเฮ็ดแบบนั้นล่ะปอ
เดี๋ยวเว้าให้ฟังเรื่องมันยาวแต่ว่าอ้ายซอยปอแน่เด้อ